งาน Disney 100 Village ที่เอเชียทีคเนี่ยมีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายแล้วพาลูกไปงานแบบนี้อาจจะคิดในใจว่าเฮ้ยมันจะสนุกเหรอ มันมีแต่อะไรที่แบบเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าสโนไวท์อะไรแบบนี้หรือเปล่า จริงๆเนี่ยอยากบอกว่าไม่ใช่นะครับ มีกิจกรรมที่ผู้ชายอย่างผมเองเนี่ยก็รู้สึกสนุกได้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับ อย่างแรกเลยก็คือโซนจักรวาลมาเวลนะครับ พวกซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายอย่างไอรอนแมนกัปตันอเมริกาหรือว่าสไปเดอร์แมนแบล็กแพนเทอร์เนี่ยพวกนี้มีหมดนะครับ แล้วระหว่างทางที่เราเดินในโซนนี้เนี่ยจะมีกิจกรรม interactive สนุกๆครับให้ได้เล่นตลอดทางเลยนะครับที่ผมชอบมากๆ อยากจะ present เลยนะครับก็คือมีเกมตู้ครับให้เล่นฟรีเลยครับอันนี้ครับคือเกม Marvel Capcom สมัยก่อนนะครับสุดยอดในความคลาสสิกเลยนะครับใช้ Rockman Ryu Spider-Man เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าย้อนยุคสุดๆ แล้วก็คิดถึงสมัยผมเรียนมัธยมเลยครับสนุกมากๆครับเล่นฟรีนะครับคิดถึงเลยครับส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบเล่นเกมแบบพลังจิตย้อนเวลาแบบ Doctor Strange ครับและก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีเกมของ Marvel เนี่ยให้เล่นเยอะแยะเลยครับคือแบบว่าแบบสนุกมากๆครับผู้ใหญ่เองก็ enjoy ครับระหว่างทางเดินในโซน Marvel เนี่ยจะมีจุดถ่ายรูปแบบสารพัดสิ่งเลยนะครับมีโมเดลมีรูปปั้นมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นโน้นครับส่วนตัวเนี่ยผมว่าเด็กๆเขาชอบนะครับขนาดผมเนี่ยเป็นพ่ออายุก็เกือบจะ 40 แล้วเนี่ยผมยังชอบเลยครับอันนี้แจ๋วจริงครับโซน Marvel เนี่ยแนะนำเลยนะครับถัดจากโซน Marvel แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะครับเป็นโซนตีกอล์ฟชื่อว่า Pixar Putt นะครับก็พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแจกไม้กอล์ฟนะครับก็มีทั้งไซส์ของผู้ใหญ่และก็ไซส์ของเด็กเนี่ยสามารถเอาไปเล่นร่วมกันได้นะครับอย่างเพลิดเพลินเลยครับโดยจะมีทั้งสิ้น 18 หลุมครับโดยแต่ละหลุมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของพิกซ่านะครับเป็นการ์ตูนแบบเรื่องต่างๆที่เราน่าจะเคยดูกันแน่ๆนะครับอย่างอันนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนเรื่อง Up นะครับก็เป็นแบบบ้านลอยฟ้าครับเป็นเอกลักษณ์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็คือหลุม Toy Story นะครับส่วนอันนี้เนี่ยเป็นหลุม Ratatouille นะครับก็จะมีการตกแต่งแบบครัวในร้านอาหารนะครับก็เหมือนในการ์ตูน Ratatouille นั่นแหละครับส่วนอันนี้เป็นหลุมของการ์ตูนเรื่อง theincredibles ครับซึ่งเด็กๆก็จะชอบครับก็แบบเขามีลูกเล่นกิ๊กกักนู่นนี่นั่นโน่นครับตกแต่งอะไรก็น่ารักดีนะครับคือระหว่างการพัตต์กอล์ฟเนี่ยก็จะสามารถถ่ายรูปตามจุดต่างๆได้ตลอดนะครับเพลินดีครับสวยดีและการ์ตูนแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับตรงพิซซ่าพัทเนี่ยผมขอแนะนำแค่อย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่อยากไปเนี่ยก็คืออยากให้ไปตอนที่อากาศไม่ร้อนเกินไปนะครับคือตอนผมไปเนี่ยมันประมาณสักแบบเที่ยงอะไรเงี้ยแล้วแบบโหแดดร้อนเปรี้ยงมากๆนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดไปสัก4โมงเย็นเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคมากๆนะครับไม่ร้อนโหดจนเกินไปเพราะอย่าลืมว่ามันอยู่กลางแจ้งนะครับนี่เป็น2โซนครับที่ผมว่าคนเป็นผู้ชายเนี่ยน่าจะชอบนะครับมาเวลเนี่ยสนุกอยู่แล้วครับตัวละครต่างๆเนี่ยพวกเรารู้จักกันดีนะครับรวมถึงโซนกอล์ฟพิกซ่าพัทเนี่ยก็เพลินๆดีครับมีจุดถ่ายรูปแล้วก็เด็กๆชอบมากนะครับตอนนี้ครับย้ำอีกทีครับว่า Disney 100 Village นะครับจัดอยู่ที่เอเชียทีนะครับอีก 4 เดือนเต็มยังไงก็แวะมาเที่ยวได้เลยครับผม